เกือบเกือบ <laughs> ผมกดลาวิวครับป้อมเลยนะดูดิ โหดปะ แต่มันไม่มี damage เวทนะทีมมัน ใช่ เอ้ย ได้ปะได้ปะตรงเนี้ยได้นะเนี่ย โอ้ยโหยครับผมปิง เฮ้ยอะ บ้าไปแล้ว โอ้ เสียมังกรปะเนี่ย มีหน้ามีหน้าเอาจัด เอ้ย มัน มัน มันมาแล้วนะ ได้ปะได้ปะ คิวเลนโดนตันนั่นน่ะ เอ้ย คิว คิวเลนติด คิวเลนติด แป๊บนึงพัก เอ้ย ได้เนี่ยนิดเดียวเอง โห ไม่ตาย ตีไม่ถึง สวย ดี แล้วแล้วแล้วมีหน้า skin อะไร ฮาโลวีนเหรอ <laughs> Dance of Day วันเดอร์ไม่ วันเดอร์ไม่มี skin วันเดอร์มี skin เดียวไหมฮะ บัตเตอร์ฟุยบัตเตอร์ฟุย ใช่บัตต้อง อืมเกือบตาย <laughs> สวยสวยสวย เฮ้ยต้องช่วยผมรับนะ โมบายลีเจน <laughs> สวย พิวตะ <laughs> ตาท้ายพิวโชว์ พออัดคลิปแล้วโชว์เลย <laughs> ได้ปะ คีร่าเอโนวัน <laughs> ได้ล่างปะเนี่ยพาเล่นหน่อยดิ มีหน้า สวย เฮ้ย พี่โอ๊ตโปรปะวะ ไม่ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปร <laughs> เอรู้สึกว่าเอไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลย น่านไงน่านไง <laughs> เกือบโดนลาดไอ้ฮะอะอะไรนะแก๊ง อะแก๊งแก๊งถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ ใช่ แล้วกลายกลายเป็นรูปอ่ะ ใช่มันมันดูเหมือนเกมมากขึ้น ไม่แบบเกม ใช่ใช่ใช่ตอนแรกมันดูสมจริงอะ แล้วนี่มันเหมือนเกม เขาเรียกว่าไงวะเกมการ์ตูนอะไรอย่างนั้นอะ โอ้ยลำไม่ติด สวยหมด หมด หมด ไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้ แปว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  เฮ้ยมังมังกรหยุด โอ้ไม่ตาย พี่เฟิร์สรอดปะ ไม่น่าลำเลยพี่เฟิร์สโคตรยุบอ่ะ <laughs> โคตรยุ บัตรบัตรเอาจัด ตายไหมน่ะ <laughs> ได้ไหมพี่เฟิร์ส มันกลับยากอ่ะนะ อุ้ยช็อกใส่เลย โหดจังอะ หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนมัน ตายแล้ว อยากจะถามดู ผมจนจัง ระวังมันช็อกนะพี่ อ๋อมีนั่น เนี่ย carry สองข้างบนน่าโดนจัด ดูอยู่พี่ดูอยู่ เอา เดินตามต่อยต่อยต่อยโอ้โดนยิงอีก รีกันเดี๋ยวมา จริงจริงเอลสุเอลสุโป ไม่ได้โปรไม่ได้โปรไม่ได้โปร สวย พี่คนแปลกจังอะ เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้กลาง กลางสมรภูมิกัน เฮ้ย ได้ปะ มังกรได้นะ อย่างเงี้ย เฮ้ย โหน พลิกไหมเนี่ยพลิกไหมเนี่ย เฮ้ยโดนโดนลาดได้นะพี่ แป๊บนึงพระ ได้ดับคีละ เดี๋ยวก็เกิด น่าน่าน่าหยิบเอลสุ ผมน่าหยิบเอลสุว่ะไม่น่าเล่นฮายาเลย ไม่นะ ตาที่เจ็ด โปโป ผมว่าโปพี่เฟิร์ส ใช่ <laughs> ใครออกถอย ไก่อาไม่เป็นไร ไก่อามัน ไก่อามันกันโป๊ะ เฮ้ยเอลสูเจ็บอยู่นะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าทำอะไรเลย โห มันแครี่สองด้วยอ่ะพี่เฟิร์สระวังโดนยิงนะ โห มังกรไม่เกิดแล้ว เห็นเห็นเห็น สวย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 พี่ว่าสวยมาก หมด เสิงเสิง เสิงเติง หมดจบ จบ จบบนก็ได้ เออกลางกลางกลางดี <laughs> เย่ เย่คอนเน่ คอนเน่ อ่าตาที่เจ็ด ไปต่อ คำนวณอันดับ ดู จบที่คอมมานเดอร์ห้าดาวนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ